สวัสดีครับพบผมเซลล์ก๊อฟอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก๊อฟก็อยู่ที่เดิมครับบริษัทสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับวันนี้ก๊อฟก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับมาดูรถ Mitsubishi Xpander นะครับทั้งสองสีทางด้านหลังก๊อฟเลยนะครับแต่งสองสำนักเลยนะครับก็จะเป็นแนวทางให้พี่ๆได้ดูนะครับว่าชุดแต่งแบบไหนดีนะครับแบบไหนที่พี่ๆชอบนะครับก็สามารถบอกก๊อฟได้เลยนะครับก่อนจะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่งแล้วออกมาหล่อขนาดไหนไปดูกันเลย มาครับเดี๋ยวก๊อฟจะพามาดูชุดแต่งคันแรกกันนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็น New Xpander GT ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสีขาวนะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับกับชุดแต่งนะครับ Victor นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งที่นิยมกันมากๆเลยนะครับก็รีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับตัวชุดแต่ง Victor นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาย้ำอีกทีนะครับว่าตกแต่งเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มต้นที่ด้านหน้ารถก่อนเลยนะครับที่ฝากระโปรงนะครับก๊อฟติดตัวโลโก้นะครับอะคริลิกนะครับคันนี้ติดสีแดงนะครับดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับสวยงามนะครับสีแดงนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะตัดด้วยสีดำนะครับก็ลงตัวครับอันนี้ลูกค้า request มานะครับก๊อฟก็ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นทรงใหม่นะครับขนาดยาวสีดำนะครับในส่วนของตะแกรงรังผึ้งนี้นะครับก็จะเป็นตะแกรงขนาดใหญ่นะครับก็รถคันนี้นะครับก็เหมาะกับวิ่งทางไกลได้ดีเลยนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับในส่วนของไฟ crystal light แอล อี ดี ตรงนี้นะครับก็ยังเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่นะครับแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบใหม่นิดนึงนะครับก็คือเอาไฟเลี้ยวนะครับจากปกตินะครับรุ่นเดิมนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับเราก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับสองจุดนะครับนี่ตรงนี้สวยงามนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับในส่วนของตัวโครเมียมตัวนี้นะครับคิ้วตัว C ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบ T-shape นะครับขนาดใหญ่นะครับให้แสงสว่างชัดเจนนะครับในเวลากลางวันและกลางคืนนะครับแล้วก็ที่เพิ่มเติมไปนะครับก๊อฟก็ติดตัวหลอดไฟนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับพร้อมตัวลูกแก้วนะครับตัวนี้ก็เหมาะกับใช้ในตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับเรามีลูกแก้วคุมไฟนะครับไม่ให้ไฟฟุ้งกระจายนะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยอันนี้ก๊อฟก็แถมให้ทุกคันนะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับที่บอกไปนะครับคันนี้เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับจุดเด่นของวิกเตอร์นะครับเขาก็จะเว้าตัวกันชนเดิมของเขาไว้นะครับตัวนี้นะครับให้เห็นลวดลายของกันชนเดิมที่มีขนาดใหญ่นะครับสีบรอนซ์แบบนี้สวยงามเลยนะครับแล้วก็เว้าตัวไฟตัดหมอกนะครับที่เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วนะตัวนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามเลยลงตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนของเขานะครับก็เป็นงานอย่างดีนะครับเป็นพลาสติกนะครับ เอ บี เอส นะครับขึ้นรูปอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมไฟ daylight นะครับสีขาวขาวนวลนะครับสวยงามเลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะตัดด้วยสีแดงนะครับแต่ลูกค้า request เปลี่ยนสีได้นะครับตัวนี้นะครับก็ทำให้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับสวยงามนะครับต้องบอกว่างานเขาเนี้ยบมากๆนะครับเข้ารูปอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวก็พาไปดูด้านข้างกันต่อเลยครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับของตัวรถนะครับในส่วนของล้อกันเลยนะครับล้อคันนี้นะครับก็เป็นลายใหม่นะครับเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของฟิล์มที่ติดให้ลูกค้านะครับก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับรับประกันนานสูงสุด เจ็ด ปีนะครับกรณีที่ฟิล์มลอกฟิล์มร่อนก่อนประกันหมดนะครับก็สามารถเคลมได้เลยนะครับก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสวยงามนะครับตัวนี้นะครับรมดำด้วยนะครับนี่สวยงามครับแล้วก็กันศาสตร์นะครับก๊อฟก็ติดให้ทั้งสี่บานนะครับแล้วก็ตรงที่เปิดประตูนะครับตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะแล้วก็ก๊อฟติดตัวเบ้ากันรอยนิ้วมือที่เป็นแบบ Kevlar นะครับมีโลโก้คำว่า Xpander ด้วยนะครับหรือลูกค้าต้องการเป็นแบบปีกนกก็ได้นะครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับตามความชอบของลูกค้าเลยนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับสเกิร์ตคันนี้นะครับก็เป็นของวิกเตอร์นะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำแดงแบบนี้เลยนะครับสวยงามมีโลโก้คำว่าวิกเตอร์นะครับต้องบอกว่างานดีมากๆนะครับเข้ารูปนะครับสีก็ใกล้เคียงกับสีจริงเลยนะครับสวยงามครับเดี๋ยวก็พาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่าคันนี้เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมไฟท้ายทรงใหม่นะครับเป็นทรง T-shape นะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับให้แสงสว่างชัดเจนนะครับทั้งเวลากลางวันและกลางคืนนะครับอันนี้นะครับก็ปลอดภัยด้วยนะครับเวลาใช้รถตอนกลางคืนนะครับคันหลังก็เห็นแสงสว่างชัดเจนจากไฟตัวนี้นะครับสวยงามด้วยนะครับเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับเสาอากาศนะครับก็เป็นแบบ shark fin นะครับที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกล้องมองภาพด้านหลังนะครับก็คือเป็นกล้องถอยจอดนะครับพร้อมเส้นกะระยะด้วยนะครับอันนี้แล้วก็ในส่วนของไฟทับทิมตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นของเดิมติดมาจากตัวรถนะครับเป็นทรงตรงนะครับสวยงามเลยนะครับแล้วก็ที่ก๊อฟติดตั้งเพิ่มเติมไปก็จะเป็นตัวชุดแต่งนะครับของวิกเตอร์นะครับตัวนี้สวยงามนะครับก็จะมีโลโก้วิกเตอร์นะครับแล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับหรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวท่อหลอกของเขานะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้นะครับลูกค้าก็ request ได้เลยนะครับต้องบอกว่าใส่แล้วดูหรูหรานะครับแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับกับชุดแต่งตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว เซ็นเซอร์นะครับก๊อฟเจาะให้ทั้งหมด สอง จุดนะครับสองจุดพอแล้วนะครับถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ที่เพิ่มเติมมาอีกอย่างนะครับก็จะเป็นฝาท้ายนะครับไฟฟ้านะครับอันนี้นี่ก็คือใช้งานง่ายเลยนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบพรีเมียมเลยนะครับสามารถใช้เท้าเตะได้ด้วยนะครับอันนี้นะครับแล้วก็พิเศษครับตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับจากปกตินะครับรับประกันเพียงหนึ่งปีตอนนี้เราเพิ่มให้เป็นสองปีแล้วนะครับก็มั่นใจได้เลยนะครับในการใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นแบบพรีเมียมด้วยกล่องทองเลยนะครับต้องบอกว่าดีเลยนะครับพิเศษให้กับลูกค้าเลยนะครับก็ถ้าชอบคันนี้นะครับเบอร์หนึ่งนะครับลูกค้าก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาบอกว่าชอบหมายเลขหนึ่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคันที่สองกันเลยนะครับคันที่สองนะครับก็เป็นสีใหม่นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับรหัสสีก็จะเป็นสี ยู สามสิบสาม นะครับราคารถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นสีที่ลูกค้าถามหามากที่สุดเลยนะครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวพามาดูนะครับคันนี้นะครับใส่ชุดแต่งแล้วหล่อขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับมาในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าของคันนี้นะครับติดโลโก้นะครับสีดำนะครับก็จะตัดกับสีตัวสีบรอนซ์เงินนะครับหรือว่าลูกค้านะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอย่างอื่นก็ได้นะครับสีโครเมียมก็ได้นะครับให้รถดูหรูหราเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะครับอันนี้ก็จะตัดให้ดูแบบว่ามีมิตินะครับดูสวยงามขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของหลอดไฟนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ให้เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนให้ทุกคันเลยนะครับพี่ก๊อฟส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเปลี่ยนให้ทุกคันอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับในส่วนของชุดแต่งคันนี้นะครับก็จะเป็นชุดแต่งของ Sport Rider M มาคันนี้นะครับก็สวยงามนะครับต้องบอกว่าด้านหน้าของเขาก็จะหนาๆหน่อยนะครับตัวนี้นะครับก็ติดไปแล้วก็สามารถซับแรงกระแทกได้ดีเลยนะครับด้วยงานเป็นแบบพลาสติก เอ บี เอส นะครับตัวนี้นะครับก็จะทำให้ด้านหน้าเราดูหนานะครับดูดันขึ้นนะครับสวยงามเลยนะครับมีโลโก้คำว่า Sport Rider M นะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำโครเมียมแบบนี้นะครับสวยงามเลยนะครับตรงนี้นะครับต้องบอกว่างานของเขาก็เข้ารูปดีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวก็พามาดูด้านข้างกันต่อเลยครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับตัวสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับมาพร้อมล้อแม็กนะครับอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับจะเป็นแม็ก two-tone นะครับต้องบอกว่าสีนี้แล้วก็แม็กแบบนี้นะครับตัดกันมากเลยนะครับสวยงามเลยนะครับในส่วนของฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับต้องบอกว่าทุกคันนะครับที่ออกจากบริษัทสุธรมอเตอร์นะครับหรือออกกับเซลล์กอล์ฟนะครับกอล์ฟก็แถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้ทุกคันเลยนะครับรับประกันนานสุด เจ็ด ปีนะครับในส่วนของมือเปิดนะครับก็เป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเบ้ามือกันรอยนะครับอันนี้ก็จะแปลกใหม่หน่อยนะครับก็จะเป็นแบบว่าหุ้มทั้งเป็นแบบปีกเลยแล้วก็ด้านในด้วยนะครับต้องบอกว่าสวยครับสวยดีนะครับลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยนะครับอันนี้นะครับเราก็ติดตั้งให้ลูกค้าได้เลยนะครับก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนะครับอ่าแล้วในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะครับของ Rider M นะครับก็จะมีขนาดใหญ่นะครับหนานะครับอันนี้นะครับก็ไว้กันกระแทกได้นะครับถือว่าดีเลยนะครับตัดด้วยเส้นสายสีดำแดงแบบนี้นะครับมาพร้อมตัวโลโก้คำว่า Rider นะครับต้องบอกว่าชิ้นงานของเขาใหญ่จริงๆครับดูหนาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวก็พาไปดูด้านหลังกันต่อครับ ครับมาในส่วนของด้านหลังนะครับในส่วนของไฟเสาอากาศนะครับก็เหมือนกับคันแรกที่ก๊อฟรีวิวไปเลยนะครับแล้วก็อันนี้ครับในส่วนของชุดแต่งด้านหลังของคันนี้นะครับก็จะเป็นของ Sport Rider M นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบท่อเหลี่ยมคู่นะครับสวยงามเลยนะครับดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะครับต้องบอกว่าถือว่าลงตัวเลยนะครับตัดกับสีบรอนซ์เงินมากๆเลยนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับตัวเซ็นเซอร์ก็เจาะกับตัวชุดแต่งของเรานะครับไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับตัวนี้นะครับเราเจาะให้กับชุดแต่งเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับก็ติดตั้งเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับฝาท้ายไฟฟ้าแบบพรีเมียมนะครับก็ถือว่าสวยลงตัวเลยนะครับถ้าใครชอบนะครับแต่งสไตล์นี้นะครับก็พิมพ์คำว่าชอบมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปพาไปดูภายในกันครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับก่อนจะเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอกับ scuff plate กันรอยแบบสองชั้นนะครับอันนี้ก็แถมให้กับลูกค้าทุกคันเลยนะครับแล้วก็บอกอีกอย่างนึงครับคันนี้นะครับแต่งครบเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแต่งเหมือนคันแรกเลยนะครับคันแรกก๊อฟอาจจะไม่ได้บอกไปนะครับเดี๋ยวก๊อฟจะมารีวิวภายคันนี้ให้ฟังนะครับก็ทำเหมือนกันเลยนะครับเริ่มด้วยที่จอนะครับตัวจอด้านหน้านะครับก๊อฟอัปเกรดให้ใหม่นะครับเป็นจอ Android นะครับขนาดสิบนิ้วนะครับตัวนี้ก็สามารถรองรับนะครับ YouTube Netflix นะครับสามารถเลื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับถือว่าลื่นมากเลยนะครับตัวจอนะครับเป็นจอแบบ คิว แอล อี ดี นะครับให้ความชัดเจนนะครับไม่ว่าลูกค้าจะดู YouTube นะครับก็ให้ภาพที่ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็ติดตัวกล้องนะครับเป็นกล้องแบบ Picture and Picture นะครับเป็นกล้องแบบ Built-in นะครับแบบนี้นะครับแล้วลูกค้านะครับสามารถมองภาพนะครับผ่านจอตัวนี้ได้เลยเพียงลูกค้านะครับเข้าไปในแอปพลิเคชันของเขานะครับตัวกล้องตัวนี้นะครับก็สามารถมองภาพได้เลยนะครับจากจอตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถดึงภาพนะครับด้วยการเอาตัวสาย ยู เอส บี นะครับดึงภาพจากไฟล์ได้เลยนะครับตัวนี้บันทึกให้เลยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับเปลี่ยนจอตัวนี้แล้วนะครับก็ก็ติดตัวจอเพดานนะครับขนาดสิบสองนิ้วนะครับต้องบอกว่า built-in ลงตัวเลยนะครับขนาดกำลังดีนะครับตัวนี้นะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับก็เอาไว้ให้คุณลูกๆนะครับหนูๆนะครับที่เดินทางร่วมไปกับเรานะครับได้ดูได้เพลิดเพลินนะครับตลอดการเดินทางเลยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับถัดมาครับในรุ่นโมเดล สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที แล้วนะก็ถือว่าขับง่ายนะครับนิ่มนวลนะครับถือว่าดีเลยนะครับมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับสามารถตั้งเป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะครับถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับมาพร้อมเบรกออโต้โฮนะครับออโต้โฮดียังไงนะครับเวลาลูกค้าขับในเมืองติดไฟแดงบ่อยๆนะครับเวลาเราใช้งานนะครับลูกค้านะครับติดไฟแดงอยู่นะครับลูกค้าเหยียบเบรกนะครับแล้วก็เอาขาออกจากเบรกนะครับเพียงสองวินาทีนะครับตัวนี้ก็จะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาคอยเข้าเกียร์ N นะครับลูกค้าอยู่เกียร์ D ได้ตลอดเลยนะครับแล้ววิธีการปลดล็อกนะครับลูกค้าก็แค่ เหยียบคันเร่งเบาๆนะครับ ตัวระบบเบรกออโต้โฮก็จะทำงานให้นะครับแบบออโต้นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับมาพร้อม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับต้องบอกว่าตัวนี้จับกระชับมือมากๆเลยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะตัวนี้นิ่มมากๆนะครับที่ขวามือนะครับก็จะมีตัวปุ่มล็อกความเร็วให้ด้วยนะครับ cruise control นั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับถัดมาครับในส่วนของขวามือด้านนี้นะครับก็จะมีตัวปุ่ม stop and go นะครับก็จะเป็นปุ่มแบบว่าเวลาลูกค้าสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับเวลาติดไฟแดงนะครับตัวนี้ก็จะดับเครื่องให้ชั่วขณะนะครับเพื่อให้รถเราประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มปุ่มตัวเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับภายในรถให้ด้วยนะครับก็เอาไว้ใช้งานให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับต้องบอกว่าภายในนะครับหรูหรามากเลยนะครับกว้างขวางนะครับเบาะก็พับได้หลายรูปแบบด้วยนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับถ้าใครชอบรถแต่งสไตล์นี้นะครับก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าชอบนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถ Mitsubishi Xpander ที่แต่งทั้ง สอง สำนักเลยถูกใจกันใช่ไหมครับ ชอบสไตล์ไหนก็สามารถพิมพ์มาบอกก๊อฟหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันที่ หนึ่ง หรือคันที่ สอง นะครับ ชอบคันไหนก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถโทรหาก๊อฟโดยตรงนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หก นะครับ หรือแอดไลน์นะครับที่เบอร์โทรศัพท์หรือว่า ไลน์ ไอ ดี นะครับพิมพ์แอดนำหน้านะครับตามด้วย gob เจ็ดแปดเก้า นะครับเพื่อที่จะขอใบเสนอราคากับก๊อฟได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก๊อฟมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอด้วยนะครับทั้ง สอง คันนะครับโปรโมชั่นที่ก๊อฟจัดอยู่นะครับดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นแปดพัน บาท หรือดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับนาน สี่ ปีนะครับเพียงลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ได้ชุดแต่งเหมือนกันนะครับก็คุ้มแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.